สวัสดีครับมะนาวดองสตอรี่วันนี้ขอมาเป็นสายออกหวานหน่อยๆนะไม่ได้หวานมากนะครับเป็นร้านเฮ้ยปังป่ะ ตลาดมีนบุรีนะครับร้านนี้ต้องแนะนำอย่างนี้นะครับเป็นร้านที่ขายถูกนะครับขายชิ้นละ10 บาทนะครับและชิ้นเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ มีหลายอย่างและมีไส้กรอกนะครับปูอัดนะครับพายไก่ไก่หยองนะครับแล้วก็เป็นนะครับเป็นโดนัทเกลียวโดนัทมีรูนะครับนี่และที่ทอดอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับทุกคนนะ ลูกค้าเรียกว่าผมไปยืนข้างหน้าร้านไม่ได้นะผมต้องแอบข้างๆร้านแล้วก็ นะจะให้ทุกคนได้ดูกรรมวิธีบางอย่างนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับก็มาเจอกันได้นะครับทุกวันนะครับตลาดมีนบุรีนะครับ นี่นะลูกค้าเยอะจริงจังเลยนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าหนุ่มสาวสร้างอาชีพนะครับ ช่องทางอาชีพไปด้วยกันนะครับกับมะนาวดองสตอรี่นะครับนี่นะขายกันเรียกว่า หยุดทำก็ต่อเมื่อชิ้นสุดท้ายหมดนะครับหยุดขายก็ต่อเมื่อชิ้นสุดท้ายหมดกันเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งนะที่เรียกว่าขายหมดก่อนตลาดเลิกนะครับ วันหนึ่งก็เรียกว่า เป็นพันชิ้นกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
โอ้มีช็อกโกแลตด้วยนะครับอันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะครับ โหตูมๆขนาดนี้เลยทุกคน
แล้ว ไอ้ ไม่รู้ไอ้ วางเอา
จะน่ากินไปไหนเนี่ย ดูไหมครับยัดเต็มถุงเลยนะถุงนั้นเนี่ยผมนับดู1 2 3 4ชิ้นเองเต็มถุงเลย40 บาท เหลือกี่กระบะครับเนี่ย ทางนู้นหมดไปแล้วใช่ไหมที่วางอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้6-7กระถาด6-7กระบะนี้หมดไปแล้วนะครับ ร้านเนี้ยนะไม่ต้องกลัวเขาจะหมดก่อนเวลาตลอดเพราะฉะนั้นนะถ้าใครได้ดูคลิปนะแล้วอยากจะมาทานหรือว่าผ่านไปผ่านมาต้องรีบมาเลยนะครับ เริ่มขายก็ประมาณสัก3 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นนะครับไปจนถึงนะครับไม่น่าจะเกิน1 ทุ่มเนาะเกลี้ยง บางวันก็6 โมง 5 โมงก็อาจจะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้ลูกค้าอาจจะน้อยหน่อยน่าจะมี6 โมงเย็นนะครับ เรียกว่าขวัญใจทุกคนเลยนะนักเรียนนี่ชอบเลยนะเพราะว่าอิ่มเลยนะครับแล้วก็อร่อยนะฮะ ชุบเกล็ดขนมปังด้วยนะครับทุกคน เป็นการรีวิวอีกร้านหนึ่งนะที่ต้องยืนข้างร้านนะครับ จะเดินไปดูใกล้ๆนี่ไม่ได้เลยนะฮะลูกค้าล้อมไปจนถึงข้างร้านแล้วนะฮะ
อะไรชิ้นเสียชิ้นไหนอ่ะนี่อันนี้
มีไส้อะไรเอามาเยอะเป็นพิเศษไหม
น่าจะเป็นโดนัทครับผมไส้กรอก
โดนัทรูโดนัทเกลียวนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไส้กรอกโอ้ที่เรียกว่าเอามาเยอะหน่อย
ไม่แต่ถ้าโทรมา ขายดีนะก็บล็อกแม่เลย
มันไม่แน่เลยที่มกยางซื้อวันนั้น
ใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ ประมาณ 2-3 นาที
ไก่หยองสอง ช็อกโกแลตสอง เอา ไม่ได้กินช็อกโกแลตเลยวันนั้นเอาไป ที่ว่าน้องเลี้ยงแม่ง แจกคนอื่นทั้งหมด ตัวเองไม่ได้กิน กินเองแจกไปแล้ว ต้นเนื้อ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้านะครับ มีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ผมจะนำมาเสนอ ต่อท่านผู้ชมอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ ผมทุกท่านนอนหลับฝันดีตื่นมามีตังค์ใช้ทุกคนครับผม ขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งครับ